สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับสำหรับคิซารุนะครับเพราะว่าคิซารุมันเข้ามาประมาณ2วันแล้วนะครับผมเพิ่งว่างทำคลิปก็เลยทำคลิปช้านิดนึงนะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นคิซารุใน meta ปัจจุบันก็เป็นเลเวล100นะครับ sup ก็ประมาณ 168% นะครับโดยคิซารุที่ผมเล่นเป็นประจำเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตเหรียญนี้นะครับน่าจะเป็นเซตเหรียญที่ดีที่สุดที่ผมใช้แล้วแหละสำหรับคิซารุนะครับเพราะว่าคิซารุเนี่ยตอนที่มันเลือดมากกว่า 97% นะครับมันจะเป็นอมตะแล้วตอนที่เป็นอมตะเนี่ยถ้าเราไปโดน skill หรือว่าโดนอะไรรัวๆเนี่ยที่ไม่ใช่ตีปกตินะเราจะรี skill ฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าเหรียญไคโดเหรียญควีนนะครับมันจะรี skill 1ครั้งละ 2% นะครับมันทำให้คิซารุเนี่ยค่อนข้างขี้โกงนะครับเพราะว่าแบบสมมุติเราเดินไปอยู่ในธงแล้วคิซารุเขา skill มา2ตัวเนี่ย skill 1เรารีแทบจะเต็มหลอดเลยนะครับ ส่วนออฟเหรียญที่ผมใช้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเวลาเล่นคิซารุเนี่ยผมไม่ค่อยใส่ def กับ HP อยู่แล้วเพราะว่าตัวมัน อมตะแทบจะทั้งเกมอยู่แล้วนะครับถ้าเล่นดีๆนะก็จะใส่เป็น ATK 70% บวก300แล้วก็บวกอีก 15% นะครับผมคือบอกเลยว่าเซตนี้แรงมากนะครับคือผมเล่นคิซารุเนี่ยบางทีเจอเซเฟอร์เนี่ยผมโดดใส่เซเฟอร์ <laughs> มีเจ็บอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญเซตนี้มันแรงจริงนะครับใส่แบบนี้นะแต่ว่าอาจจะบางนิดนึงนะถ้าแบบเจอ ลูฟี่อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเจ็บหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าใส่ def กับ HP เนี่ยเจอลูฟี่ยังไงก็แพ้ทางอยู่ดีนะครับ ส่วน support นะครับ support ของคิซารุก็อย่างที่บอกไปนะครับผมจะใช้ประมาณที่ 168.1% นะครับก็ไม่ได้ทำต่อนะครับตอนนี้ไปทำสีดำอยู่นะครับก็คิซารุเนี่ยผมจะใช้เป็น sup ปกติเลยนะครับ Attacker โลกใหม่นะครับคือเอาไว้ตีสีขาวแล้วก็เพิ่ม ATK ไปอีก200นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปรับชม gameplay ของคิซารุนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับหากใครกำลังนึกถึง ID น้องเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของคิซารุได้เลยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากมี ID น้องเพชรไว้เก็บเพชรยาวๆนะครับก็ต้อง Nonshop เลยนะครับใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Nonshop เลยนะครับด่านนี้เราเจอเซเฟอร์ด้วยนะครับ พูดอยู่แป๊บเดียวเองนะครับคือเจอเลยนะแล้วคือเจอลูฟี่ด้วยประเด็นคือตรงนี้แหละผมว่าคิซารุเนี่ยหลักๆเนี่ยปัญหาของมันมีแค่ลูฟี่เลยนะครับตัวอื่นใน meta เนี่ยผมไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เวลาเล่นนะคือพอเจอลูฟี่แล้วลูฟี่มาจี้เราเนี่ยเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับแค่ตัวเดียวก็เหนื่อยนะครับแล้ว meta นี้ผมบอกเลยว่าลูฟี่ค่อนข้างเกลื่อนนะครับแต่ว่าถ้าให้พูด3ตัวแซทเทิลลูฟี่ลุงแสงเนี่ยลุงแสงเกลื่อนสุดนะครับ คือ ID ใหม่ก็เล่นได้ครับคิซารุตัวมันไม่ต้องพึ่ง sup เยอะนะคือมันแรงด้วยตัวของมันแล้วก็มันขี้โกงนะครับมันสามารถโซนดีมากๆนะครับ โอเคโดดเลยโดดเลยเนี่ยเราก็จังหวะชุลมุนเนี่ยอุ้ยงานงอกแล้วครับ งานงอกแล้วงานงอกแล้วโอ้โห เลือดโลแล้วอยู่กับลูฟี่กับเซเฟอร์เลยนะครับใจเย็นดีพี่ชายโอ้โห พุ่งนี้ก่อน ดู คือมันจะบางนิดนึงนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่แบบ def HP แต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างหรอก โดนไอหมัดของไอลูฟี่นะครับเฮ้ยเซเฟอร์ ฮันแน่โดนโอ้แต่ผมมาลึกเกินไปว่ะ สวยละ อุ้ยเอ้าหลบได้ไงวะเนี่ย เหยียบหัวแตกโอเคเฮ้ยเซเฟอร์ อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมันเลื่อนโลมันเลื่อนโลทีมผมมันหลบได้สวยแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าเมื่อกี้ผมล้มไม่ใช่ <laughs> ผมกด skill ติดได้ไงวะโอ้โหทั้งปู่ทั้งเฮ้ยดิดโลนดิดโลนนี่ โอ้ยติดชะงักติดชะงักถอยนะครับเดี๋ยวเราบูติด โอ้โห เนี่ย อันตรายนิดนึงนะครับถ้าเลือดเราต่ำกว่า 97% เพราะว่า เซตเหรียญของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางเฉียบนะครับแต่ว่ามันแลกด้วยความแรงแต่ผมว่าเล่นคิซารุมันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละเพราะว่าตัวมันถ้าเคลียร์สายโล่สายวิ่งเขาง่ายๆเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเราเล่นง่ายนะครับไม่ต้องใส่ def ใส่ HP หรอกมันไม่ใช่ตัวโนเหมือนกราฟนะ โอเคเราตีปกติให้ได้นะครับโอเคซอยลูกปัดโดน ดึงได้ป่ะเพื่อน น่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมไปดูธงบนก่อนเหมือนจะมีรุจินะรุจิอยู่ไหน รุจิไม่รู้อยู่ไหนเราดึงเลยครับถ้างั้นเอามาแล้วมาแล้วน่าจะได้นะโอเค รุจิก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าเรามี stack อุ๊ยมันหลบได้ สวยอย่างนี้ใครสวยโอเคล้มไปก่อนรอเปลี่ยนสีให้ได้ครับ เอาโหมันไปเลงธงล่างลืมนะครับอันนี้ผมลืมเอง <laughs> พลาดเลยเสียธงโอ้โห เปลี่ยนสีก่อนโอเค เมื่อกี้โดดไปลงธงล่างเฉย โอเคน่าจะได้นะครับธงนี้ผมน่าจะเก็บได้ไม่ยาก แต่รุจิเราดิจะไหวเปล่าลำแสงคิซารุซอยลูกปาดไป เฮ้ยผิดทางผิดทางสวยเพื่อนดึงเลยดึงเลยโอเค เนี่ยตัวมันโซนเก่งมากนะครับน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับ มาดิบูโน่เราตามบูโน่นะครับ ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ตัวนี้อันตราย นี่ไง เหยียบหัวโอ้โหไม่ทันซอยลูกปัด โอ้โหมันหลบได้อีกบูโน่ไปไหน โอเคเข้ากลางเราไล่เลยไล่ เพื่อชื้อโอเคโอ้โหโคตรแรงนะครับ30,000เนี่ยมันแรงมากครับรอโดดเลยเลือดต่ำแล้ว ซอยลูกปัดหมดนะครับผมเก็บหมดเลยโอเค ด่านแรกก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราหลุดไปเจอเซเฟอร์หรือว่าลูฟี่พร้อมกันเนี่ยมันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเราค่อนข้างบางนะครับแต่ว่าถ้าเล่นดีๆมันก็ยังคุม map ได้นะด่านนี้ถึงเสียเปรียบต้นเกมมันก็ยังเอากลับได้อยู่ดีนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปละกันนะครับผมสำหรับคิซารุ ด่านที่2เราก็อยู่ในด่านมนุษย์เงือกนะครับก็อย่างที่บอกไปเลยครับถ้ามือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยแล้วอยากหาตัวละครเล่นง่ายๆแล้วก็แบกทีมได้เนี่ยผมแนะนำเป็นคิซารุเลยนะครับเป็นตัวละครที่ เหมาะกับมือใหม่ที่สุดในเกมแล้วนะครับซับก็ปั้นไม่ยากมากแล้วก็ตัวละครก็เก่งมากๆนะครับสามารถสู้ได้ทุกตัวในเกมยกเว้นลูฟี่นะครับแต่ว่าลูฟี่มันก็ไม่ได้แบบ เจอเราบ่อยขนาดนั้นแล้วนะช่วงนี้มันอาจจะเจอเยอะแหละแต่ไม่ได้แบบ กดมาแล้วเจอลูฟี่4คนอะไรอย่างงี้ทุกตาไม่ใช่แล้วนะครับช่วงนี้จะเป็นเซเฟอร์กับเอ้ยไม่ใช่เซเฟอร์ไอแซทเทิลนะครับกับคิซารุกันเองเนี่ยอาจจะต้องฝึก dodge ฝึกตีกันหน่อยนะครับแต่ผมมองว่าคิซารุนี่แหละเหมาะกับมือใหม่สุดละใครมือใหม่ก็แนะนำนะครับคิซารุเล่นสบายเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรายืนคุมโซนธง2แล้วกันเพราะว่า เขามีลูฟี่2ตัวนะครับ ก็ชึบ เคลียร์กราฟก่อนเคลียร์กราฟก่อน นี่โอเคถอยครับถอยถอยเอ้ยลูฟี่เลือดมัน low เลือดมัน low เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยชึบโอ้โหมัน dodge ได้สวยสวย หนีแล้วจ้าหนีแล้วจ้า <laughs> ไม่ไหวนะครับลูฟี่โอเคเดี๋ยวเราตีด้านบนเอานะเราสามารถตีด้านบนได้นะครับเพราะว่าลูฟี่เป็นคนยักษ์นะ hitbox มันกว้างครับตีถึงนะแต่ว่าอันนี้มันไม่โดนไงแต่ตรงนี้ตีถึงนี่เห็นไหมตีได้นะครับ เนี่ยเก็บฟรี พอชึบชึบชึบโอเคโรเจอร์เดี๋ยวเรา warp ลงไปทักทายหน่อย ซอยลูกปัดหมดเลยหมดเลย เนี่ยมันคุม map ดีมากครับ ถ้าทีมไหนไม่มีลูฟี่แล้วเจอคิซารุเนี่ยปวดหัวผมบอกเลย ก็ใครที่อยากได้คิซารุตอนนี้ก็ยังมีให้เปิดนะผมว่าถ้าไม่มีสายหมัดเล่นแล้วมีเพชร เยอะพอเนี่ยผมว่าคิซารุก็ตอบโจทย์นะน่าจะเล่นได้อีกสักพักเลยนะครับมี skill warp ด้วยกันได้ทีละ4ธงด้วยนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆในราคา 3,100 เพชรนะครับ เฮ้ยโบลบฮาคิก่อนโอเคก็ชืบ โอ้ลูฟี่เกิดมาไม่หยุด โอ้เขามีคุซันด้วยนะครับคุซันเราต้องรีบเก็บ เข้าธงมาแล้วก็โดนเฮ้ยลูฟี่ตีปกตินะครับเจอลูฟี่ต้องตีปกตินะอย่า skill นะครับไม่เข้านะครับ ตีปกติเนี่ยเข้าอยู่นะถ้าใส่เซตเหรียญแบบนี้หรือว่าเซตปกติก็ตีเข้านะครับแต่ว่าถ้า skill เนี่ยเลือดมันจะเด้งนะ ก็ระวังนิดนึงครับโอ้โหปูบ้าพลังจัด โอ้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่รอกันธงไกลๆเอา ปูเราเก็บหมดแล้ว เฮ้ยผมพลาดโอเคเข้าธงมา ปูเข้าธงมาเดี๋ยวเรารอ จังหวะแบบนี้แหละ คือ ถ้าเราใช้ skill ตอนศัตรูอยู่ในธงนะครับมันจะโดนเป็น2เท่าเลยนะทั้ง skill ของเราแล้วก็ร่างแยกของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอตัวละครที่เอาลงยากๆเนี่ยอย่างเซตโต้หรือว่า เรียวคุกิวอะไรเงี้ยแต่เรียวคุกิวไม่นับแล้วกันอย่างเจอเซตโต้เนี่ยเราโดดเข้าใส่ตอนเขาอยู่ในธงเนี่ยเขาจะเจ็บมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าลูฟี่เนี่ยก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ โอเคคิซารุ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยพ่อหนุ่มแรงจังพ่อหนุ่มแรงจังโอ้โห ถอยแล้วถอยแล้ว คิซารุไปนู่นตามโอ้โหมัน dodge ได้นะครับ เฮ้ย ไปไหนไปไหนทำไร ไปรุ่นสวยเฮ้ยชึบเฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนเพื่อนช่วยก่อนโอเคสวย ด่านที่2เราก็มีประมาณนี้นะครับด่านนี้ปู่เล่นอยู่คนเดียวเลยนะครับก็เล่นให้ดูนะว่ามันโซนธงได้ดีมากนะครับก็ คิซารุในด่านที่2ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับคิซารุ ด่านสุดท้ายนะครับ ด่านนี้ตัวไม่ค่อย ขนามือเราเท่าไหร่นะครับอาจจะมีลูฟี่2ตัวแต่ตัวอื่นเรา one shot หมดเลยนะ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่โอ้โหด่านนี้เรามีเทพด้วยว่ะ ก็อตนะครับโกดีอุซบ เนี่ยผมก็ชอบจับได้ทีมแบบนี้จริงๆเลยนะ <laughs> ช่างมันนะครับ อย่าให้แบบเล่นอุซบทั้งเกมก็พอถ้าตายแล้วตัวอื่นมาผมยังพอรับได้ โอเคทีมเขาไม่ร้อยสักคน เราน่าจะเก็บไม่ยากนะครับลูฟี่ถ้าไม่ร้อยเนี่ยผมว่าคิซารุสู้ได้นะ สู้ได้ไม่ยากแต่ต้อง dodge แม่นๆหน่อยนะครับ ถ้า dodge ไม่แม่นก็โดน skill มันเจ็บอยู่ดี ซอยลูกปัดเลย นี่เจ็บนะครับเจ็บเฮ้ยไอ้หนุ่มมาทำไมตรงนี้ โดนโดนโหมันช่างกล้ามากนะครับเล่นคูซันโดดใส่คิซารุ โอ้โห หยามเกินหยามเกินเฮ้ยแซทเทิล ทีมก่อนทีมก่อนโอเคเหลืออีก2หลอดเอาบูโน่มาทำไมบูโน่มาทำไมหืมต่อยลูกปัดอุ้ยมันหลบได้มันทำช่ำมันทำช่ำเฮ้ยไปไหนโอเคเตียนครับชึบชึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบชึบ ก็ระวังนิดนึงนะครับอย่าให้เลือดเราต่ำกว่า 97% เล่นคิซารุ อันนี้คือกฎเหล็กเลยครับเล่นคิซารุ ยังไงก็ได้อย่าให้เลือดต่ำกว่า 97 ไปไหนไปไหนเอา ลูฟี่โดนด้วยนะครับเมื่อกี้ธงบน โอ้โหได้ไงวะนะผม skill 1ฆ่าลูฟี่ได้ไง โอเคเขามีคุซันกับสตุสซี่นะครับเรารอ skill ได้ป่าวะคุซัน โอ้ผมว่าเราลงไปในโดนลูฟี่แน่เลย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย อย่าให้หลุดกำแพงแค่นั้นแหละผมบอกเลย มันไม่รอดแน่ ถ้ากำแพงหมด ผมจะโดดลงไปโอ้ไม่ต้องละบูโน่มานะครับอดละ มาทำไมอุ้ยอุ้ยถึกนะเนี่ยถึกนะเนี่ย แล้วไงแล้วไงโอ้โหเป็นสีแดงนะครับตีบูโน่ไม่เข้าเลยเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่เข้าไม่ตายนะครับไปสตุซี่โอ้โหจะกด skill 2หน่อยเมื่อกี้ น้ำแข็งมาพอดีออกก่อนออกก่อนออกก่อนอุ้ย โอเคมันโดนแล้ว เจอซอยลูกปัดนะครับ มาแล้วสตูซี่อุ้ย อุ้ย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  ธงบ้านโดนธงบ้านโดนเพื่อน เก็บปี้กันโอเค <coughs> โอ้แซทเทิลมันเข้าธงบ้านว่ะผมต้องเก็บให้เพื่อนนะ ไม่งั้นซวยนะครับเราจะดึงกลับยังไงเนี่ยทีมเราไม่มีสายวิ่งเนี่ย โอ้เขามีบูโน่ด้วย ต้องลุมแซทเทิลต้องเอาให้ได้เดี๋ยวบูโน่เดี๋ยวผมช่วยกัน นี่มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว หัวแตกโอ้ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยเกือบเพื่อนโดนโดนโดน <laughs> โอ้โหแซทเทิลมันยังอยู่อีกอะ เฮ้ยโอเคเรามีลูฟี่แล้วเดี๋ยวผมพยายามเก็บสร้อยลูกปัดให้ได้ตีรัวๆครับชึบชึบชึบเฮ้ยเราตีเจ็บอยู่โอเค น่าจะไม่ยากละเขาเหลือหลอด2หลอดแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อยู่ที่เดิมชัวร์ สร้อยลูกปัดหมดเลยหมดเลย ทำอะไรโอเคช่วยดึงด้วยเพื่อนดึงหน่อยดึงหน่อยใครเกิดมาอุซบอุซบเกิดมาเดี๋ยวช่วยอุซบก่อนครับไปไหนไปไหน เฮ้ยโกดีอุซบ ช่วยพลิกเกมนะครับ นี่แหละเทพของจริงไม่จำเป็นต้องเป็น EX โอเค ด่านสุดท้ายก็มีประมาณนี้นะครับได้บารมีของโกดีอุซบในการช่วยให้มันชนะนะครับ มหัศจรรย์จริงๆนะครับทุย <laughs> ล้อเล่นนะครับโอเคก็สำหรับใครที่อยากได้คิซารุนะครับตอนนี้ก็มีให้เปิดมาแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็ไปจับจองกันได้นะครับแต่ถ้าใครมี แซทเทิลหรือลูฟี่อยู่แล้วจะข้ามก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากได้สายหมัดดีๆก็คิซารุเลยนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ